สวัสดีค่ะทุกคน เหลือแค่สี่ชั่วโมงกว่าๆไข่ใบสีทองก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละทุกคนมีอะไรจะอวด ตอนที่ฟาร์มเปิดหาตัว mythical อยู่ๆก็ได้ตัวนี้มาจ้า น้องตัวใหญ่ อวดน้องนิดนึง คือตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเป็นตัวเล็กนะคะ แต่ว่านี่ ตัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะ น้องแมวเหมียวนะคะ ใส่ชุดแซนดี้นะคะ น่ารักมาก เป็นน้องตัวใหญ่ที่หายากมากๆเลยนะคะ หายากกว่าเจ้าเพนกวินอีกนะ ดูเวลาเขาเดินดิ ใช่ตัวนี้หรือเปล่า นี่เลย นี่ นี่ โห ดีใจมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เฝ้า พอมาเปิดดูอีกที อื้อหือ น่ารักมาก คิดว่าวันนี้นะ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วอะ <laughs> เพราะว่าแบบมันได้ยากมากเลยฟาร์มทั้งคืนนะคะ แล้วก็นี่ก็ไปฟาร์มเหรียญมาเพิ่มอีกนะคะ สำหรับตัวนี้นี่แบบว่าภูมิใจมากเลยนะคะทุกคน มีใครได้ตัวไหนก็เม้นมาบอกด้วยนะ ดูเวลาเขาวิ่งดิ น่ารักมาก ไปวิ่งกันไปวิ่งกัน เนี่ย น่ารักมากเลยอะ่ะ ถ้าเทียบกับตัวมังกรตัวใหญ่ที่เราได้มาตอนที่ซื้อตุ๊กตานะคะ รู้สึกว่าเขาจะแบบใหญ่กว่าอีกนะ อ่ะหรือว่าใกล้ๆกัน น่าจะใกล้ๆกันแหละ แล้วก็เห่อของใหม่เป็นธรรมดานะคะ น่ารักมาก ก็ดูตอนวิ่งสิ แล้วก็จะมีตัวเล็กด้วยนะคะ เมื่อกี้เราได้ตัวเล็กมาเยอะแยะเลย นี่ นี่ไง เจ้าตัวเล็ก นี่ เจ้าตัวเล็กอยู่กับพี่ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่จะอวดนะ แต่ก็อวดแหละ <laughs> เรามีฟาร์มแมวเหมียวแบบเยอะมาก มีทั้งลูกแล้วก็แม่นะคะ มีลูกหกตัวแล้วก็แม่ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะคะ ดีใจมากเลยค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวภารกิจของเราก็ยังไม่หมดไปนะคะ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งสี่ชั่วโมงนะคะ ให้เราลุ้นเจ้าตัวไจแอนท์ตัวยักษ์นะคะ ตัวไททานิก รู้สึกว่าแรกๆเนี่ยเราจะใช้น้ำยาเพิ่มโชคนะคะ เข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ตอนนี้น้ำยาเพิ่มโชคหมดไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนอีกบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ <laughs> จริงๆอะอยากได้ตัวแมวเหมียวมากกว่าตัวเพนกวินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากกว่านะคะ ชอบแมวมากกว่านะคะ ดีเลยนะได้ตัวที่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าได้ตัวไททานิกนะก็ยิ่งจะดีใจมากเลยนะคะ โอเคนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว Dark Matter ตัวที่เราทำไว้ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงแล้วบ้าง เราทำตัว Dark Matter ไว้น่าจะ สองสาม ตัวได้ค่ะ ไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อ้าว ได้มาครบแล้วนะคะ ทั้งสามตัวเลย มีน้อง Dark Matter เพิ่มมาอีกสองตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดไข่ยาวๆกันเลยดีกว่านะคะ เหลือเวลาอีกแค่สี่ชั่วโมงเอง มีน้ำยาเพิ่มโชคอะไรใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะทุกคน คือถ้าได้เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะ คือบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะทำยังไงมันถึงจะได้นะคะ อยู่ๆมันก็มาเอง มันก็ขึ้นอยู่กับโชคจริงๆนะคะ เพราะว่าปกติขนาด Mythical ยังไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ นานๆทีจะมีมาด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าอยู่ๆนะคะ น้องตัวใหญ่เมื่อกี้ก็มานะ ก็ตกใจเหมือนกัน เอาล่ะ เรามาลุ้นกันอีกรอบนะ เผื่อว่าเขาเราจะยังได้ตัวใหญ่ไททานิกกับเขาบ้างนะคะ ความหวังยังไม่สิ้นสุดนะคะ <laughs> เออ นี่บางทีก็ได้เป็น shiny ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เก็บตัว shiny เลยนะคะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ที่เก็บสัตว์เลี้ยงของเรามันไม่พอนะคะ ก็เลยเก็บได้แค่ตัว special กับตัว mythical นะคะ เสียดายเนาะ เสียดาย Legendary เพราะว่าตอนนี้เราได้ตัว Dark Metal ค่อนข้างเยอะแล้ว รอบนี้คิดว่าถ้าเงินรอบนี้หมดก็น่าจะครบ สี่ ชั่วโมงพอดี มาลุ้นกันดูค่ะว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า โอเคค่ะ เมื่อกี้ไปแอบเคลียร์กระเป๋าแล้วก็ได้น้อง rainbow มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ Dark Matter อีกเยอะแยะเลยนะ งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปิดไข่เพิ่มก่อนนะคะ ไว้ยังไงจะมาอัปเดตนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ